ครับอาจารย์ใจแอน
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เจแอนก็จะมาลบคิ้วใน หมวดของน้ำยาสมุนไพร NANO HERE นะคะ เรามาดูการลดคิ้วด้วยน้ำยาสมุนไพร NANO HERE ทำยังไง มีหลักง่ายๆคลึงผิวให้ตึงแล้วก็ตั้งเข็มให้ตรง ใช้เข็ม5แบน7แบน แล้วเราจะมาดูหน้างานกัน หน้างานจริงนะคะ เห็นไหมว่าผิว สวยมาก ของพี่เจแอนก็ติดต่อได้นะคะที่ ศูนย์ลบคิ้ว ที่เคหะบางพลีสมุทรปราการนะคะ เห็นไหมว่ามันกำลังออกเนาะ
มีเบอร์ติดต่อไหมครับ มีเบอร์ติดต่อไหมครับผม
0823262914 นะคะ เห็นไหมกำลังออกเลยอ่ะเรามาเช็ดดูกัน นี่ค่ะ ดูหน้างานนะคะ ดูตั้งตรงๆนิดนึง
เคสนี้บอกว่า ผิวงานหน้างานสวยมากๆเลย
ผิวสวย
สีหลุดแต่ ในตัวของชั้นหน้างานนี่
ขนยังอยู่
สวยสุดๆ ถ้าใครสนใจเรียน สนใจในเรื่องของสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ติดต่อที่อาจารย์แจนนะครับผม
กำลังออกกำลังออกดูสีดิดูสีดิดูดิ
เคหะบางพลีเลย ไหนดูซิไหนดูซิ
ดูดิดูดินะ
ผมว่าผมเห็น skin นะ เหลืองๆใน skin ทั้งนั้นเลย ฝีมือดีมากเลยอาจารย์แจน นักรบ NANO HERE ครับ
โอเค